เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูเรือไม้ปริศนานะครับที่ถูกพบอยู่บนเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกนะครับความแปลกของมันก็คือเรือไม้ลำนี้เป็นเพียงแค่เรือพายธรรมดาเท่านั้นเขาพบไม้พายหนึ่งคู่อยู่บนเกาะแห่งนั้นและไม่พบใครอีกเลยเรือลำนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาไขปริศนากันนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรือไม้ปริศนานะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับเกาะแห่งนี้ก่อนดีกว่านะครับเกาะแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าเกาะบูเวสเป็นเกาะ ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งนะครับที่อยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้นะครับแต่มันเป็นจุดที่ห่างไกลที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตจาก Google Map เราจะพบว่าฝั่งนี้นะครับก็อยู่ไกลฝั่งนี้ก็ไกลแล้วก็จากขั้วโลกใต้ก็ไกลเช่นกันนะครับทำให้เกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะที่ไม่มีคนอยู่อาศัยและแทบจะไม่มีใครพบเจอมันเลยตลอดหลายร้อยปีนะครับและที่น่าแปลกก็คือเมื่อมนุษย์นะครับเข้ามาสำรวจที่เกาะแห่งนี้เขาก็พบกับเรือไม้ลำหนึ่งจอดอยู่บนชายหาดของเกาะแห่งนี้แต่ไม่พบสิ่งใดเลยนอกจากไม้พายกับเรือไม้แล้วใครกันแน่นะครับที่เป็นเจ้าของของเรือไม้ลำนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับเกาะแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าเกาะบูเวสนะครับเป็นเกาะเล็กๆที่มีพื้นที่ราว50ตารางกิโลเมตรที่อยู่ห่างจากแอนตาร์กติการาว 1,600 กิโลเมตรห่างจากเกาะที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ 2,250 กิโลเมตรรวมไปถึงอยู่ห่างจากแอฟริกาใต้ถึง 2,570 กิโลเมตรบอกเลยว่าเป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลในทุกทิศทางจนทำให้เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกนั่นเองนะครับเดิมทีแล้วเกาะแห่งนี้ถูกค้นพบโดยมองแบปติสชาร์ลบูเวเดโลเชียเป็นนักสำรวจชาวนอร์เวย์นะครับเขาค้นพบเกาะแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1739 โดยในบันทึกนะครับบอกว่าเกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่ว่างเปล่ามีแต่หินและน้ำแข็งไม่มีพืชใดๆเลยนะครับจนกระทั่งในปี 1929 เนี่ยมันก็ถูกตกเป็นดินแดนของประเทศนอร์เวย์และในปี 1950 เนี่ยรัฐบาลแอฟริกาใต้ได้รับการอนุญาตจากประเทศนอร์เวย์ในการเข้าไปสำรวจพื้นที่ในเกาะแห่งนี้เพื่อที่จะดูทำเลในการสร้างท่าเรือแต่สุดท้ายก็พบว่าสภาพภูมิประเทศเนี่ยไม่เหมาะที่จะสร้างท่าเรือเนื่องจากมันมีเพียงแค่หินแล้วก็น้ำแข็งแถมมันยังห่างไกลเกินไปที่จะเป็นจุดศูนย์กลางของการสัญจรอีกด้วยและระหว่างการสำรวจเนี่ยก็มีเรื่องลึกลับบางอย่างที่น่าสนใจตามรายงานในเดือนเมษายนปี 1964 เมื่อรัฐบาลแอฟริกาใต้ได้ส่งคนไปยังเกาะบูเวสเพื่อสำรวจส่วนต่างๆของเกาะเพิ่มเติมแต่เมื่อพวกเขาไปยังเกาะก็พบว่ามีเรือลึกลับลำหนึ่งอยู่บนเกาะพร้อมกับไม้พายหนึ่งคู่ที่ตกอยู่ห่างออกไปไม่กี่สิบเมตรถึงแม้จะพบหลักฐานว่ามีคนมากับเรืออยู่ที่นี่แต่ก็ไม่มีการพบศพมนุษย์ใดๆทั้งสิ้นบนเกาะแห่งนี้และบนเรือก็ยังไม่มีสัญลักษณ์ใดๆที่จะบ่งบอกที่มาของมันที่พอจะระบุได้ว่าเป็นเรือของใครและหาได้จากที่ไหนกันแน่และยังมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับการพบเรือลึกลับลำนี้เหตุผลก็คือทำไมเรือพายลำเล็กๆถึงมาไกลถึงเกาะแห่งนี้ได้ระยะทางที่สั้นที่สุดจากแผ่นดินที่มีคนอาศัยอยู่ไกลมากกว่า 2,000 กิโลเลยทีเดียวซึ่งไม่น่าจะมีใครพายเรือลำเล็กๆมาถึงเกาะแห่งนี้ได้และใครกันล่ะที่เป็นคนพายเรือลำนี้มาถึงเกาะแห่งนี้ได้และพวกเขาหายไปไหนหรือเกิดขึ้นอะไรกับพวกเขากันแน่สิ่งของอื่นๆนอกจากไม้พายไม่ว่าจะเป็นของกินของดำรงชีวิตหายไปไหนเหลือทิ้งไว้เพียงไม้พายหนึ่งคู่เท่านั้นไมค์แดนนักประวัติศาสตร์ชาวลอนดอนพยายามศึกษาหาข้อมูลเพื่อจะอธิบายเรื่องนี้แต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถหาคำตอบของปริศนานี้ได้เป็นเวลากว่าครึ่งทศวรรษที่ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนาเกี่ยวกับที่มาของเรือไม้บนเกาะบูเวสนี้ได้เลยและนี่คือหนึ่งในเรื่องราวลึกลับในประวัติศาสตร์ที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลบทความจากเว็บ pesmaya.com ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมนี่คือเรื่องราวนะครับของเรือลึกลับนะครับบนเกาะแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งท่านผู้ชมต้องมาอยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมจะเอาชีวิตรอดอย่างไรจากน้ำแข็งและก็ก้อนหินนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับและคิดว่าเรือลำนี้เป็นของใครก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมMalakaiCatGameมีประมาณนี้ใครชื่นชอบรายการนี้สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้และถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์สไตล์นี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามโพสต์สั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการพิกัดลึกลับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย